ครับ
ระเบิดปิงปองเป็นเข่งๆเลย
เป็นเข่งเลยครับเป็นร้อยร้อยลูก
อ่ะต่อไปเลยฮะ อ่าอันนี้ซ่อนมีดหรือเปล่าฮะ
ซ่อนอาวุธปืนนะอันนี้ปืนอยู่หน้ารถยนต์นะ
คือขับรถเข้ามาเอาปืน
เอาปืนแอบครับ
มีด เหน็บไว้อยู่ตรงหน้ากระโปรงรถ
ครับเพราะตัวเองถูกตรวจ
อ่า
ก็เลยเอาปืนเนี่ยใส่ไว้หน้ารถ อันนี้ก็อันนี้เขาอยู่ในกิจกรรมแล้วก็โชว์กันเป็นภาพที่เรายึดกล้องได้
อันนี้อะไรฮะ อ่า
เป็นภาพที่เขาถ่ายกันเอง
อ่า
เพราะนั้นเขาจะโชว์ว่าใครเนี่ยใจใจถึงแล้วก็ถือปืนหลาอยู่เนี่ยครับ
อ่าถือปืนมีปิดตาอะไรเนี่ยนะฮะอันนี้นะฮะแล้วมาอ่านี่อย่างต้นอันนี้เป็นปืนปากกามั้งฮะ
ครับ ครับ ปืนปากกาครับ
นะฮะอ่ะต่อไปฮะ
ครับ อันนี้ก็คือโต๊ะที่เขานั่งกินล่งกินเหล้ากันในสถาบันนะครับ
คือเล่นการพนันดื่มสุราพกพาอาวุธ
นี่เล่น เล่นการพนันด้วยนะครับแล้วก็ดื่มสุรา
อ่า อ่า
พกพาอาวุธนี่ปกติอยู่แล้วครับ
อ่ะไปต่อฮะ
อันนี้เวลาเขานั่งดื่มสุราหรืออะไรกันเนี่ยเขาจะโชว์นะครับ
อันนี้เขาถ่ายกันเองเหรอฮะ
ที่ไหล่ แต่อันนี้เป็นตำรวจนะตำรวจจับฮะจับเพราะพกอาวุธ
ตำรวจอ่า ฮะ
ที่ไหล่เขาเนี่ยจะมีปั๊มฟันเฟืองนะครับ
ฮะ
ปั๊มหนึ่งเฟืองเนี่ยก็คือเขาไปทำกิจกรรมมาแล้วหนึ่งครั้ง
อ่าแปลว่าอะไรทำกิจกรรมไปตีกัน
ผมก็ไม่ทราบกันแต่บางคนเขาบอกว่าไปตีรันฟันแทงมาแล้ว
อ่ามีปั๊มฟันเฟืองนี่บางคนสี่ดวงเลยนะฮะ
ครับ แสดง อ่าสี่ดวงก็สี่ บางบางคนเรียกสี่ศพแต่ผมผมไม่แน่ใจครับผมไม่ใช่ศิษย์เก่าที่นี่
อ่ะ อ่ะว่าต่อไปฮะ
อันอันนี้
นะฮะ อันนี้ที่ถูกตำรวจจับไหมฮะ
อ่าถูกตำรวจจับครับ
เขาบอกว่าหลังๆไม่เกิดเรื่องนะ
ก็สิบเก้ามีนานี่ยังเกิดอยู่เลยครับ
อันนี้ถูกจับแล้วสิบเก้ามีนาเนี่ย
นี่ครับเนี่ยป้ายนี่เขียนสิบเก้ามีนานี้ถ่ายจากตำรวจนะครับ
อ่าว่าพกอาวุธใช่ไหมฮะ
ที่โรงพัก พกอาวุธครับ
อันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้คือ กิจกรรมที่เขาเข้าสถาบันแล้วไม่ยอมเรียนนะ เขาเข้าไปเนี่ยก็จะยืนล้อมดูเขาแต่งกายนะครับเขาจะแต่งกายเป็นลำดับชั้นมีสี
อ่า
คือพี่เนี่ยจะคุมน้องไอ้ที่นั่งนั่งอยู่เนี่ยเป็นรุ่นน้อง
ฮะ
แล้วก็ร้องเพลงกันทั้งวันทั้งคืนแล้วก็อ้างว่าไหว้พ่อ
ฮะพระวิษณุกรรม
แต่ว่าในขณะที่คนอื่นจะเรียนเนี่ยเรียนไม่รู้เรื่องฮะเดี๋ยวก็ได้
เขาบอกว่ามาปลุกขวัญน้องให้เรียนหนังสือให้ตั้งใจเรียนอะไรยังไงนะที่เขามาบอกกับผมเมื่อวานเนี่ย
ก็อันนี้แล้วแต่คนเชื่อฮะแต่ว่าผมไม่เชื่อเพราะว่าเขาเรียกน้องลงมาน้องที่เรียนหนังสืออยู่
เรียกออกมาจากห้อง
เรียกมาจากห้องแล้วก็มาทำกิจกรรมพวกนี้
อันนี้เป็นที่มาที่ทำให้อาจารย์บางทีก็
ซึ่ง
หยุดเรียนเหอะถ้าอย่างนั้นกดดันอย่างนี้หรือยังไง
ก็ถ้าเขากดดันอย่างนี้ปิดสถาบันเขาเป็นคนปิดนะครับ ก่อนหน้านี้เขาเคยใช้โซ่คล้องประตู
อ่า
ไม่ให้อาจารย์เข้าออกไม่ให้อะไร เราก็มีความจำเป็นว่าถ้าเกิดเราไม่ปิดเนี่ยให้ตำรวจเข้าไปลุยเนี่ย
อ่า
มันก็ปะทะบาดเจ็บอีก
อ๋อก็เลยตัดสินใจว่าหยุดเรียนเถอะ
ก็ต้องปิดก็ต้องหยุดหยุดให้เขาสลายตัวไป
อ่า
แล้วก็กลับมาใหม่เพราะฉะนั้นคนพวกนี้นะครับเป็นคนที่ปิดสถาบันไม่ใช่ผม บางทีเขาปิดปิดห้องผมเนี่ยมีภาพอยู่นะ
ฮะ
มีภาพหมดแต่ว่าภาพมันเป็นปึ้งใหญ่เลยเพราะว่าหนึ่งปีมาเนี่ยกิจกรรมมากมายเลยที่เขาทำแล้วเสียหาย
ไม่ไม่เขาปิดก็ยังไงอาจารย์อาจารย์กลัว
ก็ ก็เรียกว่ากลัวก็กลัวครับแต่ว่าที่กลัวเนี่ยไม่ใช่ว่ากลัว
อืม
จะมีเรื่องหรือกลัวอะไรแต่กลัวว่ามันปัญหามันจะบานปลาย
อ่า
ถ้าเกิดผมให้ตำรวจเข้ามาคุ้มกันแล้วออกไปเนี่ย
อ่า
มันก็มีโหฮามีปะทะกับตำรวจผมก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นแล้วพวกนี้เวลาที่ปิดสถาบันเนี่ย
อ่า ฮะ
ไม่ได้ถูกตรวจอาวุธ
อ่า
แล้วก็พกมีดกันประจำเลยฮะผมก็ไม่รู้ว่าเขามีอาวุธอะไรมั่งเกิดยิงโป้งมาเนี่ยก็ตายกันบ้างอ่ะ
เมื่อสักครู่มีอยู่ภาพหนึ่งนะฮะ เห็นเป็นภาพนี้เมื่อวานนี้มานั่งอยู่กับผมตรงนี้เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะ อาจารย์ยืนยันว่าเป็นคนเดียวกันนะฮะคนนี้
ครับ ชื่อเต๋อครับชื่อเต๋อชื่อเล่น
อันนี้ชื่อเล่นชื่อเต๋อนะฮะ
ครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยมานั่งอยู่กับผมแล้วก็บอกว่าเขาถูกพักการเรียนเจ็ดวัน
ครับ
นะฮะแล้วเขาเข้ามาไหว้พระวิษณกรรมไหว้พ่อ
ครับ
แล้วมาทำความสะอาดถึงเวลาอาจารย์ให้เขาพักการเรียน
ครับ
นะฮะไม่เป็นธรรมกับเขา
คราวนี้ดูภาพนะครับนักศึกษาที่ปีหนึ่งที่ดีๆเนี่ยหรือว่าปีอื่นๆเนี่ยเขาจะใส่ชุดขาว
ฮะ
กางเกงดำเนี่ยเขาเข้าแถวกันหมดนะครับ
ฮะ
แต่คนคนนี้ไม่เข้าฮะ
อ่า
ไหว้พ่อเนี่ยไหว้พระวิษณุกรรมเนี่ยไม่ได้เป็นประเด็นปัญหากับผมเลย
ฮะ อืม
ใครๆก็มาไหว้ได้แต่เขาก็ต้องถูกระเบียบสถาบันก่อนลองท่านผู้ชมลองดูการแต่งกายเขาเนี่ยเหมาะเป็นนักศึกษาไหมครับ
ฮะ อ่า
เพราะนั้นผมก็ไม่ได้ว่าอะไรท่านจะไหว้ก็ไหว้ข้างนอก
เพราะฉะนั้นอันนี้มีปัญหาก็คือแต่งอย่างนี้แล้วไม่ตรวจแล้วเข้ามา
ใช่ครับใช่
อ้างว่ามาไหว้พ่อ
ใช่ครับ
ก็โดน
ครับ
อ่ะ
เพราะเพราะว่าผมคิดว่าคำอ้างของเขาเนี่ยไม่เป็นความจริง
อืม
เขาเข้ามาเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ถูกตรวจเนี่ยเขาอาจจะนำอาวุธมาซุกไว้ในตึกต่างๆวันหลังเนี่ยผมก็จะลำบากอีก
อ่า ฮะ
ในการเคลียร์ปัญหาในสถานที่ต่างๆ เพราะฉะนั้นการที่เขาไม่ผ่านการตรวจเนี่ยก็เป็นปัญหาใหญ่สำหรับสถาบัน
อันนี้คืออาจารย์มองว่าเขาแหกเลย
เขาแหกนะเขาเดินเข้ามาเฉยๆก็ลองดูนะคนอื่นเข้าแถวกันหมดดูเขาดูเขาสิครับ
ฮะ อ่า นี่นะฮะ
อันนี้ท่านผู้ชมดูได้ครับ
อ่ะมีอีกไหมฮะเอาอย่างรวดเร็วนะฮะเราจะได้ดูกันตรงนี้อันนี้คือ
เนี่ยวงวงเล่าที่อยู่กันเนี่ยแล้วก็ คุยกันเรื่อง อ่าที่เขาไปทำมาแล้วก็โชว์กันเขาต้องโชว์แขนนะครับว่าเขามีเฟืองยังไงบ้าง
อ่า
เพราะว่าเขาจะมีลำดับชั้นเขาเฟืองเยอะเขาจะใหญ่
อ่า
กินเหล้าไม่กินเหล้าไม่ต้องชงนะครับ
ฮะ
มีน้องๆชงให้
อ๋ออันนี้ยืนโชว์กันอย่างนี้เนี่ยถูกไหมฮะ
ครับ แล้วตรงจุดนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เพาะ หรือว่าเป็น
อืม
สิ่งที่ฝึกคนเหล่านี้ขึ้นมา
ครับ ครับ
วันดีคืนดีท่านก็จะเห็นว่าคนพวกนี้ไปรับงานเป็นกาดนะครับ
อืม
เสื้อเหลืองเสื้อแดง
เอาเป็นอย่างนั้นด้วย
ด้วยครับมี
คือไปรับจ้าง
มีหลักฐานอยู่ที่ตำรวจเรียบร้อยครับ
อาจารย์กำปองบอกว่าพออยู่ในสถาบันปุ๊บเมาก็ออกไปก่อเหตุอย่างเงี้ย
ใช่ครับอันนี้ที่นอนที่นอนแอ้งแม้งอยู่เนี่ยไปหาเรื่องกันอยู่
เออ
ครับ
ฮะ แล้วก็ที่ไปอยู่ตามถนนหนทางรถฟงรถไฟฟ้าอะไรเนี่ยนะฮะอาจารย์นะ
ใช่ครับอันนี้ก็เหมือนกันนะ ที่ที่เขาจะเป็นปัญหาก็คือเขาจะ มีการลาดตระเวน
ฮะ
ถิ่นใครถิ่นมัน
อ่า
ถิ่นปทุมวันเขาก็จะลาดตระเวนส่วนหนึ่ง
อ๋อมีหน่วยลาดตระเวนด้วย
ครับแล้วก็เวลาที่เขาสงสัยใครนะครับเขาไปค้ำคอคนเลยฮะ คนบัตรคนอะไรว่าใครมาจาก สถาบันต่างสถาบันหรือไม่ถ้าถ้าต่างสถาบันเขาก็ลุมกระทืบ
อันนี้อาจารย์พูดถึงลูกศิษย์ตัวเอง พูดกันตรงๆ
ลูกศิษย์ลูกศิษย์ผมแต่มาผมไม่ได้สอน เป็นลูกศิษย์เพราะผมเป็นอาจารย์แต่ว่าไม่ได้สอนคราวนี้ผมอยากจะแยกประเด็นอย่างนี้ว่า
อืม อืม
<coughs> ลูกศิษย์ที่ดีของปทุมวันเนี่ยมีอีกมากครับ
อืม
แล้วก็ในภาพเนี่ยจะแสดงให้เห็นว่าเขาทำตามกฎระเบียบทุกอย่าง
ฮะ อ่า
แต่งเสื้อขาวก็ไม่ได้กลัวตายอะไรทุกคนก็ไม่ได้ตาย
ฮะ อืม
คนที่ตายเนี่ยเสื้อสีทั้งนั้นนะเสื้อช็อป
อืม
ผมไม่เคยเห็นคนที่ตายเสื้อขาวสักคน
อืม
ที่เห็นกับประสบการณ์ผมนะเสื้อสีทั้งนั้น
เออ ฮะ
และพวกนี้จะใส่เสื้อช็อปพวกนี้ ตาหลาเลยนะปทุมวัน
เออ
เขาบอกได้ยังไงว่าใส่เสื้อนี้แล้วเขากลัว
เออ ฮะ
เขากลัวอันตรายไม่ไม่จริงฮะ
ว่าแค่มาสายแล้วก็วิ่งขึ้นไปเรียนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลงมาตรวจสแกน
เพราะไม่ ผม โกหกฮะโกหก
เจรจาไม่ได้เหรออาจารย์
แล้วพี่เขาก็บอกให้ลองของอีก
อาจารย์จะถูกบอกว่าเอาลูกศิษย์ออกมาประจานไหม
เด็กที่เรียนหนังสือบางคนถูกกดดันนะฮะ เข้าห้องน้ำถูกปืนจ่อหัว
นี่ไม่ได้ให้ร้ายนักเรียนใช่ไหม
ไม่มีครับให้ร้ายไม่ได้อยู่แล้ว
ถ้ากลุ่มนี้อันนี้ผมถามแทนพวกเขาแต่ไม่ได้แปลว่าจะเห็นด้วยกับเขานะฮะ
ครับ ครับ
จะขอโอกาสครั้งสุดท้ายอาจารย์จะให้เคยมีอธิการโดนไล่ยิงอ่ะ
มีการจะจับอธิการแก้ผ้า